มีไอเดียดีๆคิดออกครับที่ทำให้ตัวผมติดกันทับทิมยี่สิบสี่ชั่วโมงทุกคน
ภาณุ
วาชี
ไม่ใช่
เฮ้ยหลบนี้เข้าทั้งคู่
งั้นเดี๋ยวเขาจะไปเปลี่ยนเสื้อภาณุพาเขาไปเปลี่ยนเสื้อในห้องค่ะ
กด subscribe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 
ให้ถึง
ห้าล้าน
คำเตือน เนื้อหาภายในคลิปจัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ห้ามทำตามโดยเด็ดขาด ผู้ชมที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ
ทุกที่ผมเอกภาณุ Epic Time นะผมวันนี้อยากจะบอกว่ามีไอเดียดีๆคิดออกครับที่ทำให้ตัวผมติดกันทับทิมยี่สิบสี่ชั่วโมงทุกคน แล้วก็คิดว่าจะทำยังไงรู้ป่ะ
ทำไงอ่ะพี่
ผมได้นั่งคิดประมาณเมื่อคืนประมาณสักสองนาทีนะฮะแล้วก็คิดไอเดียออกมาว่าเฮ้ยเราเพิ่งเล่นคลิปนั้นไปอ่ะมันมีกุญแจมือ
นี้ได้จริงปะ
ลองดูดิโอ้ยดูดิโอ้ย ไอเนี้ย
บอกนะพี่ พี่จะล่ามตัวเองเหรอ
ล่ามมือเรากับมือทินกับมือทินให้มันติดกันไงแล้วพี่กับทินก็จะอยู่ติดกันตลอดชีวิตจริงป่ะ
ชั่วร้ายมากพี่
ชั่วอะไรเขาเรียกว่ามันทำให้แบบยิ่งอยู่ใกล้ชิดกันไงแบบจะไปไหนก็ไปด้วยกันตลอดไงแบบกินข้าวอะไรเงี้ย
แล้วถ้าเวลาทำงานอ่ะพี่
ก็นั่งติดกันไง
แล้วไปข้างนอก
ก็ไปด้วยกันไง
หนึ่งวันเลยเหรอพี่
ตลอดชีวิตตลอดชีวิต
เฮ้ย
ใครว่าหนึ่งวัน
ตลอดชีวิต
ใช่ พี่ต้องทำยังไงวะให้มันถึงยอมวะ
พี่ก็วิ่ง
ล็อกเลย
ล็อกเลย
ต้องล็อกตัวเองก่อน
พี่ต้องล็อกแขนแขนซ้ายพี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกุญแจอ่ะ
ฮะ
กุญแจพี่อ่ะ
นี่ไง
เฮ้ย พี่
ทิ้งไปแล้ว
ภาณุ ภาณุ ปอย ทำอะไร
ก็ตัวติดกันไง
เอา
อะไรครับทีมต่อไปนี้
เจ็บอ่ะ
เราจะตัวติดกันตลอดชีวิตแล้ว
ไม่เอาภาณุเอากุญแจมากุญแจอยู่ไหน
โยนทิ้งไปแล้ว
จริงเหรอ
ใช่โยนไปข้างบ้านเข้าไปหลังคาบ้านหนึ่งแล้ว
จริงเหรอ
ใช่
อ้าวเราจะออกยังไงภาณุบ้าปะเนี่ย
ก็ไม่ออกกันอยู่กันตลอดชีวิต
ไม่ได้ ภาณุ ภาณุเดี๋ยวเขาต้องไปคุยงานแล้วเขายังไม่ได้กินข้าวเลย
ได้ผลว่ะ ไอ้ทุกคนมันได้ผลว่ะดูดิต้องอยู่ด้วยกันตลอดเลยดูดิ
ภาณุมันไม่ได้
เอ้ย
แบบนี้มันไม่ได
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
้
เข้าห้องน้ำกันยังไงเนี่ย
เออ
ได้อยู่ได้อยู่
ไม่ได้
แฟนกันด้วยกันได้ห้องน้ำอ่ะแฟนกันเข้าน้ำด้วยกันได้
ไม่ใช่แฟ นเอาออกอ่ะ
ออกไม่ได้
ไม่ใช่ ทำไงอ่ะ
เอ้ย
โอ๊ยอย่าตบมือ ไม่เอาหยุด ใครไม่หยุ ทางกันเด้อ
เฮ้ยทำไมร้องเลยแท้แท้แท้
พานุปล่อยเขาไปหาไปหากุญแจโยนไปตรงไหน
มันออกไม่ได้ อู้โยนไปสามสี่ซอยหายไป
เออนั่นแหละเดี๋ยวเดินไปสามสี่ซอยเลยไป
ไม่ไม่โกหกเขากลืนลงไปแล้วเมื่อกี้
บ้าดูทอมแอนเจอรี่เยอะไปปะเนี่ย
แต่กล้องดูเมื่อกี้กลืนลงไปแล้วผมยา
โยนข้างหน้าครับ
กูบอกว่ากลืน
ภานุมันเจ็บดูดิเป็นรอยหมดแล้วเนี่ย
ก็อย่าขยับเยอะดิอยู่ด้วยกัน
เอาแล้วเขาจะทำยังไงพี่พี่โทรตามเขาไปคุยงานเขาต้องไปคุยงานแล้ว
เออเดี๋ยวไปด้วยกันไงเดี๋ยวไปด้วยกันไปด้วยกันไปด้วยกัน
เขาจะไปคนเดียว
ไปด้วยกันก็บอกพี่ๆเราตัวติดกันแล้วต่อไปนี้ตลอดชีวิต
ไม่ได้ โอ้ยเขามือเขาแดงหมดแล้วดู เออดูดิ
นี่นี่ที่หายแดงคือจับมือกันเดินอย่าดิ้นดิเดี๋ยวมันเจ็บ
ไม่ เจ็บ
เออเนี่ยจับมือเดิน
ไม่ได้
จับมือเดินเร็ว
พาหน
ชีวิตที่ลงตัวทุกคนดูดิ
ู เออ ได้เฮ้ย
ชีวิตติดกันยี่สิบสี่ชั่วโมงไงไม่ดีเหรอ
ไม่ดี
เออดี
เขาจะพาไปให้พี่บี้ด่า
ไอ้แมนแมน
เร็วๆลงมาเร็วๆหน่อยเจ็บ
ชีวิตคู่แบบใหม่อยู่ด้วยกันตลอดชีวิต
พานุเจ็บ
ก็นอนด้วยกันไง
ไม่ได้ไปหากุญแจ
คืนลงไปแล้ว พี่ผมกับพี่จิมตัวติดกันตลอดชีวิตแล้วนะพี่
เฮ้ย
พี่บี้หนูจะมาคุยกันกับพี่บี้แล้วดูมันทำดิ
อะไรนี่
ก็ชีวิตคู่ไงพี่ตัวติดกันตลอดชีวิตไอเดียนี้แบบเจ๋งมาก
ไม่ใช่ เราจะคุยยังไง เราจะคุยงานกับพี่บี้
ผมนั่งคิดเมื่อคืนประมาณสองนาทีแล้ว
เข้าห้องน้ำยังไงเนี่ย
แฟนกันเข้าด้วยกันได้
ไม่พานุ มันเจ็บดูดิ
อะไร ก็อย่าขยับเดี๋ยวดิจับมือจับมืออย่างนี้
ไม่เอา
จับมือกันดีๆจับมือกันดีๆ
พี่บี้ด่ามาเลยหนูพามาให้พี่บี้ด่าเนี่ย
เอามาไว้พี่ด่า
พามาให้พี่บี้ด่าเนี่ย
เอ๊ะทำไมดิ
มันใช้ด้วยกันได้พี่เนี่ยใช้ชีวิตด้วยกันได้พอดีผมนั่งคิดเมื่อคืนทำไงให้ผมได้ใกล้ชิดทับทิมตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงไง
โอ้ยไม่ใช่แบบนี้
ได้ถามเขาปะเนี่ย
ไม่
แล้วมันโยนกุญแจทิ้งไปพี่บี้
สุดยอดว่ะเอก
อ่ะพี่กับ
ไม่สุดยอดมากสุดยอดเอาอะไรคิดวะ
ยิมมี่ทำบ้างปะ
เอาอะไรคิดเพื่อ อันนี้คือภูมิใจเหรอขำนี่คือ
หน้ามัน ภูมิใจพี่เนี่ยดูตัวติดกันตลอดเวลาเลย
โอ้ย
ไปไหนก็ไปด้วยกันดูดิ
โอ้ยเขาจะคุยงานกับพี่บี้ยังไง
ก็คุยดิเนี่ยคุยเลยเนี่ยเดี๋ยวยืนฟังเนี่ยอ่ะอ่ะอ่ะคุยเดี๋ยวหันหลังให้อ่ะยืนคุยยืนคุยอ่ะคุยเลยคุย
ไม่ได้
เล่นอะไรเล่นพี่เลนมั่วตัวหมด
ดิ ไปคุยดิคุยดิ
ฮะ
ตลอดชีวิตเองเก้าสิบปีใช่ไหมพี่ตอนนี้อายุเท่าไหร่วะสามสิบเราน่าจะอายุร้อยปี
อายุสามสิบแล้วเหรอ
อีก อีกเจ็ดสิบปี อีกเจ็ดสิบปีตายอู้อยู่ด้วยกันอีกนานทับทิม
เดี๋ยวพี่ถามหน่อยแต่วันหนึ่งเราเบื่อแล้วทำไง
ผมไม่มันเบื่อทับทิมครับ
เฮ้ยโอ้โห
อยู่กันจนแก่เฒ่า
โอ้โห เอาแต่งงานทำไงแต่งงานพี่แต่งงาน
ก็แต่งกันมันตรงนี้เลยไงพี่
แล้วถ้าเขาแต่งกับคนอื่นอ่ะ
เอออ้าว Oh no Oh no Oh no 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 no
ไม่ ได้นี่ไงเขาถ้าเขาแต่งงานผมก็เลยไปตามครับจิมไปเรื่องนี้
โอ้ย
สมองคน
โอ้ยพี่พี่เดี๋ยวหนูค่อยมาคุยงานกันนะคะพี่พี่
ไป
ปล่อยแล้วแล้วจะปลดกุญแจเมื่อไหร่เนี่ย
อ๋อไม่ปลดพี่ตลอดชีวิต ตลอดชีวิตชั่วฟ้าถูกต้องชั่วฟ้าดินสลาย
ไม่ถาม ไม่ถามเลย
ถ้าพี่จะพิมพ์เป็นโควิดอะครับ
ก็ตายทั้งคู่เลยพี่ ตายทั้งคู่ไปเลย
มาดู
ปวดฉี่
ไม่ให้ฉี่
ปวดฉี่
ไม่ต้องอั้นไปเลยไม่
ทับทิมเดี๋ยวฉี่แตก
ไม่ต้องฉี่
ปวดฉี่เร็ว
แตกก็แตกไป
แป๊บนึงไม่รอนั่งนะแป๊บนึงขอร้องเดี๋ยวฉี่แตก
ไม่เอา แล้วทำไงดีอะเออมาหนูเธอ
เฮ้ยหลบดิจะเข้านะเป็นคู่
เฮ้ยบ้าได้ไง
ทับทิมรอแป๊บนึงนะที่รัก
ไม่
ไม่ฉี่ยังไงวะ
เออจะฉี่ยังไงวะเราจะอาบน้ำยังไงถามเลยวันๆนะฮะ
ได้ เออดีเลย
ถ้าเกิดขี้มันจะทำยังไง เสร็จยัง
แป๊บนึง
ผมต้องเข้าไปถ่ายข้างในไหมครับ
โอ้ย โอ้ย
ล้างมือแป๊บนึง
ไม่ต้องล้างแล้ว อนุ พี่ อนุอย่างนี้
ไปถ้าพิมจะไปไหนต่อเดี๋ยวพาไป
คืนห้องกินข้าว
ฉันคิดถึงทิมอยู่ ทุกช่วงเวลาที่ยังหายใจ
โอ้โหอย่าหายใจแรงฟันไม่แปลง
ฉันคิดถึงทิม
โอ้โห
อยู่ ทุกช่วงเวลาที่ยัง
ไหนหายใจดิหายใจ
หายใจหายใจ หายใจ เฮ้ยเนี่ยมันมันมันดีจริงทุกคนแบบมันได้ฟีลแบบไปด้วยกันตลอดแบบไปยืนเยี่ยวก็มีคนเฝ้าหน้าห้องน้ำอย่างเงี้ย
เฮ้ย
ไม่
Sober, my run through the money, the pressure be calling.
ไม่อยากคิดเลยตอนอาบน้ำจะเป็นยังไงอ่ะ
Back, tell me I'm garbage, I'm going through something, that's why I ain't calling.
เป็นอะไรกัน
แต่แฟนกันเขาอาบน้ำด้วยกันใช่ปะ
Sober, my run through the money, the pressure be calling. Left on my blessings, I feel like I'm falling.
โอ้ยทำอะไรต่อวะ
ถ้าทีมจะคิดอะไรมากแค่เจ็ดสิบปีเองที่จะต้องติดด้วยกันอย่างเงี้ยใช่ไหมเจ็ดสิบปีก็กี่วันคูณนี้เจ็ดสิบคูณสามร้อยสิบห้าก็กี่วัน
ทั้งหมด สองหมื่นห้าพันห้าร้อยห้าสิบ วันครับผม
โอ้โห เออทีมเราต้องตัวติดกันอยู่สองหมื่นสองพันห้าร้อยห้าสิบวันเนี่ยครับทีม นี่มันอะไร ก็นอนด้วยกันไง
Sober, my run through the money, the pressure be calling. Left on my
เขาจะกินยังไงเนี่ย
กินได้ไงเขาเอาเขาไปใกล้ๆดิอยู่ใกล้ๆกันตลอด ไปไหนครับทีม
เอาไปเติมน้ำ
ไปด้วยกัน ดูดิเห็นไหมมันเป็นอะไรที่ดีมากอยู่ใกล้แฟนตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงดิ
ไม่ใช่
เออเป็นแฟนกันแล้ว
Back, tell me I'm garbage, I'm going through something, that's why I ain't calling.
ขอกินน้ำได้ไหมหิวน้ำ
อืม
เขาหิวน้ำ
ไปเอาเองไม่เขาอยากลงไปเล่นข้างล่างแล้วไปเล่นข้างล่างดีกว่า
แป๊บนึงแป๊บนึงขอกินน้ำก่อน
ไม่เอาไม่ห้ามห้ามกินของเขา
เอา
เขาอยากลงไปเล่นข้างล่าง ให้เปลี่ยนใจไม่อยากลงล่างแล้วขึ้นบนดาดฟ้าดีกว่า
<laughs> เอาได้ดิ
อยากถ่ายรูปเล่นนะเดี๋ยวฟังมาถ่ายรูปให้หน่อยเร็วเดี๋ยวฟังถ่ายยังไงก็ได้ให้ไม่ติดเอกภาณุอ่ะ
เอา
เฮ้ยแอบเหมือนพรีเวดดิ้งนะเนี่ยพี่เอก
เอ้
โอ้
ย
ย
ชั่วฟ้าดินสลายไง
ถ่ายอีกเร็วเอาไม่เห็นเอกภาณุ
มันก็เห็นพี่เอกอยู่ดีอะพี่ที
ภาณุไปแอบข้างหลังเขาสิอย่าให้ใครเห็นตัวนะ ไม่เห็น ไม่เห็นใช่ไหม
ไม่เห็นเลย
ไหนผมรักกันเลย
โอ้ยพานุ
อ๋อลงเอาลงรูปไปใครก็ไม่รู้จริงมาแต่กล้องดูดิใครดูออกจริงป่ะ
ไม่มีใครรู้
ใช่ไม่มีใครรู้เลย
เออเห็นนะ
ไม่มีใคร
ไปครับพี่อยากไปไหนต่อเราไปด้วยตลอดเลย
อ๋อไปเต้น TikTok ไป
พี่ก๊อฟสนใจติดมือแบบพี่โบอย่างนี้ป่ะ ชีวิตคู่ตลอดชีวิตพี่ผมคำนวณแล้วพี่ก๊อฟต้องตัวติดกันหกแสนชั่วโมง ไอ้ม่วงชอบป่ะอย่างเงี้ยกับกำแพงยี่สิบสี่ชั่วโมงเฮ้ยหกแสนชั่วโมงลืมไปคลิปนี้
อะไรเนี่ยชีวิตหนึ่งนี้จะไม่แยกกันแล้วใช่ไหมเนี่ย
ชีวิตดีจริงพี่ก๊อฟลองดูพี่โบ
จริงเหรอ
จริงเนี่ยตัวติดกันตลอดเลย
ดูหน้าทับทิม happy มากเลยตอนนี้
อะไรเต้นดิเนี่ยพอทีมเต้นโป๊ใช่ไหมฮึบนี่ พี่โป๊เหรอนี่เอาดิ
เรียบร้อย
วันนี้หนูจะไม่ฉี่พี่ก๊อฟคอยดู
เอา
จะอั้นไว้ ปวดให้ตายก็ไม่ฉี่หลบก็จะเต้นหลบ
อ่ะโอเค
อ๋อพี่ทีมเอาแล้วนะ
ไอ้โป๊แล้ว
ยัง
โป๊แล้วเอาจะมือเอาโป๊แล้วโป๊แล้วเฮ้ยเฮ้ยดูดิ
มาหนู
ดูดิเฮ้ยมันเจ๋งจริงนะคน
เขาก็ไม่ได้คลิปอ่ะดิ
ไปขึ้นห้องเถอะไม่ต้องหาแล้ววันนี้ TikTok
คอยดูเขาจะกลับไปถ่ายที่บ้านร้านคลิป
อะไรตัดไม่ขาดหรอกโอ้ยอย่าตัดมือดิ
เอกตัดขาดปะ
ตัดไม่ขาดหรอก ต้องหาคนที่นอร์เวย์อ่ะเอ๊ะขึ้นห้องเหอะที่รัก
โอ้ยอยู่ดีๆก็อยากจ็อกกิ้งอ่ะ
อย่าจ็อกกิ้งเลย
อยากไปปากซอยอ่ะ
โอ้เจ็บเจ็บ
อยากไปปากซอยอ่ะไม่ไปไม่ไปก็เอาออก
อ๋อเหรอได้ได้ได้ เอาวิ่งก็
เขาอยากวิ่ง
เอาวิ่งดิ
เขาอยากวิ่งไปทางโน้นแล้ว เขาอยากวิ่งไปข้างหลังแล้ว
แต่กล้องเหนื่อย
เขาอยากวิ่งไปข้างหลังอีกแล้ว
เอาดิ
เอาให้มันเหนื่อยตายเลยทุกคน เขาไม่อยากวิ่งแล้ว
ทำไมอะไม่วิ่งแล้วเหรอไปวิ่งกันต่อไหม
กุญแจอยู่ไหนเอก
แกโยนลงมาผมก็ไม่เห็นเหมือนกัน
น่าจะอยู่แถวๆนี้
ไม่มีไปเถอะ
เขาเหนื่อยแล้วเขาจะขึ้นบนแล้ว โอ้ยภาณุ อย่าอย่าดึงไป
เออเล่นเกมแป๊บนึง
ปล่อยมาเล่นในเวลาทำงานได้ไง
ปล่อยบอทไปบอทแป๊บนึง
เออเขาเล่นมั่งเออเขาเล่นมั่ง
Few moments later.
ภาณุง่วงเหรอ
เนอะ
ง่วงเหรอ
อืมไม่ง่วง
นอนก็ได้นะไม่เป็นไรวันนี้เขาให้นอนก็ได้เขาขี้เกียจเดินไปไหนมาไหนแล้วเขาเหนื่อยแล้วเนี่ย
เออ
ภาณุนอนไปดิภาณุเขาง่วงนอนเขานอนแล้วนะ ภาณุภาณุจะหลับด้วยเหรอ
อืม
เขาจะหลับคนเดียว แชมป์แชมป์ มาคุยงานลูกค้าแป๊บนึงง่วงนอนแต่ก็นอนไม่ได้ แชมป์เอากระดาษกับปากกามาให้พี่ด้วย เดี๋ยวแชมป์ไปซื้อขนมตามที่พี่ list ให้นะ
เออ
ใช่
พี่โอ๊ค
เขาโยนไหม
เขาโยนนะนะจากมุมนี้โยนไปปุ๊บน่ะน่าจะแถวมอไซค์อะพี่
ตรงเนี้ย
ตรงไหนแถวมอไซค์
นี่ไง หินน่ะ
แชมป์ไปไหน แชมป์ผมว่ามันเจอแล้วอ่ะ คนชั่ว
ฮัลโหล ฮัลโหล
ตื่นมาเห็นหน้าเธอนี่มันแบบสดชื่น จริงเลย
โอ้ยเมื่อกี้หลับไปเขาก็แบบว่าเขาปลงละเขาปลงแล้ว
ว่าอะไร รู้เรื่องอะไรเหรอที่รัก
โอ้ <laughs> บอกว่าอยู่แบบนี้ก็อยู่ไปเถอะไม่เป็นไร
หรอเฮ้ยพูดจริงปะเนี่ย
ไปก็ทำอะไรไม่ได้อยู่ดีจริงป่ะ
ใช่มันเรื่องอยู่ใกล้กันมันจะได้ไม่เจ็บตัวไง
เขาคิดทุกทางแล้วว่าทำไงได้บ้างเอาไปเอาแบบร้านตัดเหล็กให้เขาตัดออกไงเขาก็กลัวถ้าตัดมือภาณุเขาจะไม่กลัวเลย
อยู่อย่างนี้แหละหกสิบหกแสนชั่วโมงเองคิดอะไรมากเนาะ
นั่นเดี๋ยววันนี้ถ่ายคลิปใหม่กันเลยเนาะไม่เป็นไรงั้นเดี๋ยวเขาจะไปเปลี่ยนเสื้อภาณุพาเขาไปเปลี่ยนเสื้อในที่ห้องข้าง
อืม ไปดิ ไป
ที่จะแบบเปลี่ยนเสื้อผ้าถ่ายคลิปไงแต่ภาณุต้องหันหลังนะ
ได้หันหลังไง
อะไร
ยินดีด้วยครับพี่เอกครับผม
อะไร มามาพานุมามาแอบแอบหน่อย
คลิปนี้โคตรคุ้มเลย
อะไรนะ
เปล่าเปล่าเปล่า
มาแอบแอบหน่อย
ตื่นเต้นน่ะ
เดี๋ยวเขาถอดตัวนี้กันภาณุหันหลัง
อะไรนะหันหลังเหรอ
ไม่ภาณุแบมไปหันหลังเดี๋ยวเขาใส่ตัวนี้ก็ได้
จริงเหรอหันหน้าได้ไหม
ไม่ภาณุ
โอเคโอเคโอเคหันหลัง
ใส่ปิดตาด้วยนะอย่าเพิ่งถ่ายนะ
ครับพี่พี่เอาพาดไว้บนหัวพี่เอกก็ได้บังไหม
เอ้า
ไว้
โอ้ทีม
เดี๋ยวมันแอบเห็นหันหลังไปภาณุยกมือขึ้นมาหน่อยเขาถอดไม่ขึ้นเอกอย่าเพิ่งถ่ายพี่ตอนนี้เฮ้ยภาณุ
เอ๊ะโอเค
ภาณุทำไมทำอย่างนี
โอเคโอเค้โอเค
ถอดอยู่แป๊บนึงนะ
โอ้ยจริงเหรอหันไปได้ไหม
แป๊บนึงภาณุ
ติดยัง ดูได้ยังดูแล้วนะเปิดตานะ ทับทิม เฮ้ยไปด้วยยกยกไปหน่อย
พี่เอกทำไมพี่ทีมออกไปเมื่อกี้
ช่วยกูด้วยกูติดกับฝา
เป็นไร
พี่ติดกับฝานกูกลัวอุ้ยไม่เอาใจเย็นแล้วเนี่ยช่วยหน่อยช่วยหน่อย ช่วยหน่อยช่วยหน่อย หนักอะ
เอามาจริงเหรอ
ช่วยด้วย โอ้ยโอ้ย หนักหนัก หนัก
อุ้ยมีจริงนะยกมือไม่ได้
นี่ไง